สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเจอกับเพลงอีกแล้วค่ะ วันนี้เพลงก็จะมาทำ How to ลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนนั่นเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เพลงบวมแอลกอฮอล์นะคะ บวมมากแล้วก็อ้วนมากนะคะ ทานเยอะมากนะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ เราจะไม่รีรอแล้ว อย่างแรกเลยที่เพลงทำนะคะ 1 คือทำ IF นั่นเองแบบ 16-8 นะคะ นั่นก็คือทาน 8 งด 16 นั่นเองค่ะ วิธีนี้ถึงคือง่ายมากๆนะคะ ทุกคน 2 ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แนะนำว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆเลย 3 นั่นก็คือการทำแบบ low carb นั่นเองนะคะ กิน carb น้อยแป้งน้อยนั่นเองนะ คือเราจะไม่งดแต่เราจะทานให้น้อยลงนั่นเองนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่ 4 นะคะ คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมคือเพลงอะไม่ไหวแล้วคือต้องหาตัวช่วยแล้วนะคะ ทุกคนเพลงเองเป็นคนที่ไม่เคยทานอาหารเสริมเลย แต่เพลงมาเจอตัวนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่ามันปลอดภัยแล้วเรารู้สึกว่ามั่นใจที่จะทานมันนะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะผลิตภัณฑ์ S2U เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั่นเองนะคะที่เพลงเลือกทานตัวนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยวิจัยควบคุมทุกการผลิตโดยเภสัชกรนั่นเอง ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ช่วยลดน้ำหนักนั่นเองนะคะ นี่ปลอดภัยนะคะ คือเราเลือกตัวที่แบบปลอดภัยที่สุดเพราะเราไม่เคยทานเนาะแล้วตัวนี้มันโอเคมัน work มากเลย ให้ดูข้างในนะคะ ว่าทานแล้วจริงๆ นี่นะคะ นี่ทานไปแล้ว ตัวนี้นะคะเขาจะเร่งกระบวนการเผาผลาญซึ่งมันดีมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าระบบเผาผลาญเพลงแบบเป็นคนระบบเผาผลาญไม่ค่อยดี ช่วยลดบวมขับโซเดียมเนี่ยตอบโจทย์แล้วบอกเลยว่าพุงยุบจริงทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ แบบบวมเลยตัวนี้นะคะ ลดความหิวไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่มีไขมัน แล้วไม่ส่งผลต่อการนอนหลับด้วยนะคะ ทุกคนคือตัวเนี้ยคือมันไม่ทำให้ใจสั่นคอแห้งปากแห้งตัวนี้ไม่เป็นเลย บอกเลยว่ามันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบที่ทุกคนเคยกินอ่ะอันนั้นมันจะคอแห้งปากแห้งใจสั่นแต่ตัวนี้ไม่เป็นนะคะ เพราะว่าเขาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักนั่นเองค่ะ ไม่ส่งผลต่อฮอร์โมนนะคะ ไม่ส่งผลต่อการขับถ่ายด้วย ตัวนี้นะคะ นอกจากช่วยปรับสมดุลลำไส้แล้วนะคะ ยังช่วยให้ผิวพรรณผ่องใสอีกด้วย ซึ่งมันดีงามมากทุกคนคือแบบเราแนะนำน้องคนนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะคลิปนี้ อันนี้คือซื้อมาลองทานเองแล้วแบบเขายืนยันโดยเภสัชกร คือควบคุมการผลิตโดยเภสัชกรทุกขั้นตอนนั่นเองค่ะ ปลอดภัยแน่นอนเลย แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ S2U นั่นเองค่ะ ไม่มีสปอนเซอร์เด้อเดี๋ยวหลายคนอาจจะแบบสปอนเซอร์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ปกติเพลงไม่รับสปอนเซอร์อาหารเสริมนะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆ แล้วรู้สึกว่ามันคุมหิวได้จริงนะคะนั่นแหละทุกคนแนะนำว่าให้ไปทำตามกันคือผอมแน่นอน เดี๋ยวดูคลิปหลังทานนะคะ นี่หลังจากการที่แบบเราลดน้ำหนักมา ซึ่งพุงยุบจริงนะคะ ยุบลงมากเลยอะเดี๋ยวจะเทียบให้ดูกันนะคะ แบบชัดๆว่าแบบ มันพุงยุบกับพุงป่องแบบ คือมันบวมมากอะตอนนั้นอะทุกคนคือแบบเราเครียดมากจนเจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้นะคะ ทุกคนเขาแบบ คือช่วยได้เยอะ <laughs> ตอบโจทย์มากนะคะ อีกอย่างคือเราต้องมีวินัยด้วยนะคะ ทุกคนทานทุกวันนะ อย่าลืมทานทุกวันนะคะ ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบลดน้ำหนักแล้วก็ลดจริงสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย